ร้อนเหรอ
ย้อน
ไม่ร้อนหรอกมั้ง
อุ่น
ขอบคุณครับคุณ
อุ่น
ป๊าป๊า
นี่ของเหล่เละเอาไว้นี่
เละๆอร่อยไหม
อร่อยไหม
หมา
ต้องโต๊ะสะอาดเนาะ
อร่อยไหมเลย บอกซิอร่อยไหมลูก อร่อยไหม
ดูจากภาพเอาเองก็จะเห็นได้ว่าอร่อยไหม อาม
ร้อน
ร้อนใช่